มาตรงไหนเนี่ย
มาสักพักแล้ว เนี่ยแล้วกว่าจะเดินมาให้เทียนหมด เทียนใหม่ไหม ใช่เทียนหมด นี่เทียนยี่ห้ออะไรเลิกซื้อนะ
ทำไมให้คุณนิวอันหนึ่งได้ไหมครับ ขอกินอันหนึ่งได้ไหม ให้ใครอยากกินอะไร รู้ได้ไง
สวัสดีครับทุกคน
และนี่คือแขกรับเชิญคนที่3ค่ะ รู้ยังว่าทำไมเมื่อกี้ต้องพาไปห้องนู้น
นี่เอาเสื้ออ๋อ
อะไร อะไร
ขอเล่าเลยตอนแรกนะ
ไม่ต้องเล่า
พอ เตแบบเออวันก็จะซื้อช้อปปิ้งอย่างเงี้ยใช่ป่ะบอกอ่ะของขวัญวันเกิดชิ้นหนึ่งแล้วก็บอกเนี่ยอันนี้แล้วกันรู้ไหมพูดว่าอะไรให้ทาย ถูกไป
นั่นเดี๋ยวตอนนี้ยังสงสัยที่บอกว่าของขวัญวันเกิดเนี่ยของปีนี้หรือของปีหน้า
ของปีนี้สิ
อ๋อของปีหน้ามีอีกเว้ย
เอ้ยเอาของปีหน้าสิเออปีนี้มันเลยมาแล้วของปีนี้มันเลยมาแล้วก็ของปีหน้าสิ
ของปีนี้ย้อนหลัง
เอาปีเออว่ากัน นี่สวยไหม
สวย แต่ขาดรองเท้านะรู้ยัง
อันนี้สวยมากแล้ว โอเค
เอามีเทียนใหม่เหรอ เอามา
จะร้องสดปะเนี่ย backing track ขอ backing track หน่อยครับเป็นดนตรีขอดนตรีโหม ให้ดูครับว่าอยู่กันนี้แหละครับ
นะคะต้องบอกว่าและแขกรับเชิญก็ยังอยู่ครบทุกคนเลยนะคะวันนี้ พิเศษมากเลย นะคะเดี๋ยวขอเชิญแขกรับเชิญทุกคนเลยนะคะขึ้นบนเวที ได้เลยค่ะอยู่บริเวณด้านกลางตรงกลางเลยค่ะ เดี๋ยวร้องอีกรอบนึงได้ไหมคะทุกคน โอเค พร้อมนะคะเดี๋ยวให้สัญญาณนะให้สัญญาณนะ
สามสี่
Happy
Happy ขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณมากมากขอบคุณจากใจ
อ่า
ต้องอธิษฐานก่อนนะที่จริงอ่ะ โอเคครับ อืม
แก แกแรงเกิน
ไม่คนเยอะคนเยอะคนไหนลูกกลัวคนไหนชี้ได้ไหม
กลัวคนไหน
<laughs>
เออ
โอเคเป็นซีนแปลกๆนะไม่เคยมีซีนนี้บนเวที มารวมกันได้ไงอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราถ่ายรูป
ได้ครับ
เป็นความทรงจำหน่อยไหมเป็นซีนนี้นะคะทีมงานคะขอกล้องตากล้องนิดนึงค่ะ
แล้วเราโยกทำไมเนี่ย
นะคะเก็บหมดไหมคะทีมงาน ได้นะคะ พี่พิวขาวคะพี่พิวขาวมองกล้องนะ นะคะขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เกิดการเช็คอายุขึ้นบนเวทีนะคะ โอเคนะคะยังไงต้อง
อ๋อมีคนอยู่เนอะ <laughs> ลืมเราแบบว่าอยู่ส่วนตัว
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมเป่าเค้กวันเกิดนะคะเดี๋ยวให้พี่นิวอวยพรพี่เตนิดนึงดีกว่าอวยพรไปยังเมื่อกี้อวยพรไปยัง
ยัง
อยู่ก่อนเดี๋ยวไปบอกอยู่ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาข้างล่างเลยนะคะ
โอเค
ค่ะบ๊ายบาย พี่นิว
ครับ
สักหน่อย
โอเค ก็วันเกิดปีนี้ของเตนะครับอายุครบ 33 ปีนะครับ จริงๆ อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยครับเพราะผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็คือการเติบโตของเราเราเติบโตมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็แบบเก็บสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆก็จะดีไม่ดียังไงมันก็คือแบบ ทำให้แบบชีวิตทุกวันนี้มันกลายเป็นแบบเตตะวันในทุกวันนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะแบบ ชีวิตลงตัวป่ะช่วงนี้
ก็ลงตัวอยู่นะ
เออรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าก็โตมาได้อย่างดีนะครับมีครอบครัวที่ดีนะครับแล้วก็ มีทุกคนที่อยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลานะครับก็จริงๆก็ คิดว่าเตมีเกือบครบทุกอย่างครับแต่ว่าอยากจะขอจากทุกคนมากกว่าว่าก็ขอให้แบบอยู่เป็นกำลังใจให้เตก็อยู่เป็นแบบเขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรนะลืมแล้วเนี่ย <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้นั่นแหละแล้วก็เป็นแบบเป็นเหมือนแบบแบตเตอรี่เป็นอะไรให้เตว่าเตเป็นคนที่แบบเขาจะให้แบบเขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญกับทุกๆคนมากว่าเวลาที่แบบมีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยคือคนนี้จะเป็นคนที่คิดมากแล้วก็แบบเป็นคนที่เหมือนแบบต้องแบบไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้ต้องจัดการให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับคืออยากให้ทุกคนแบบก็ช่วยอยู่กันเป็นกำลังใจแล้วก็มีอะไรก็แบบช่วยกันไปแล้วก็ สำหรับเตก็ จริงก็ ผ่านอะไรมาเยอะแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทุกวันนี้ก็เหมือนอยู่ด้วยกันแบบลงตัวแล้วก็ทุกอย่างแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรกันก็รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าดีมาก คือไม่วันก่อนเนี่ยเรื่องของเรื่องนะครับไม่ใช่อะไรคือวันก่อนเนี่ยคิดถึงออฟเว้ย คิดถึงออฟ ในงานซัมซุงอ่ะคิดถึงออฟคือไม่คือทำงานด้วยกันนะแล้วก็คืออยู่ๆก็คิดถึงออฟใช่ไหมแล้วคิดถึงออฟก็แบบไม่ค่อยได้เจอออฟเลยเนาะไม่ค่อยได้ทำงานด้วยกันเลยแล้วก็รู้สึกว่า ว่ะ ดีเหมือนกันเนาะหมายถึงว่าดีเหมือนกันเนาะการที่เรา <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะหมายถึงว่าอยู่ๆเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเรียบเรียงใหม่ให้นะทุกคนใจเย็น คือรู้สึกว่าเฮ้ยดีเหมือนกันว่ะปกติอะสมมติเราคิดถึงเพื่อนอยากจะทำงานกับเพื่อนใช่ปะเอ้ยไม่ได้เจอนะแต่ว่าเอ้ยแต่ทุกวันนี้ทำงานอะได้ก็มีเพื่อนที่เราทำงานได้ด้วยทุกวันแล้วก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนที่เราแบบ ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าแบบ มันสนิทกันมันรู้จักกันมันรู้ใจกันหมดแล้วมันไม่ต้องอะไรอะคือมันกลายเป็นแบบเหมือนแบบมีพื้นที่เป็นแบบ safe zone หรือเป็นอะไรเงี้ยในแม้แต่ในการทำงานอะไรเงี้ยซึ่งแบบเลยรู้สึกว่าก็ดีเนาะการที่แบบ มีใครสักคนที่แบบทำงานด้วยกันร่วมกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็น safe zone หรือเป็นอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบตอนนั้นคือนึกถึงออฟจริงๆว่าคิดถึงว่ะแล้วก็แบบทำไมเมื่อไหร่จะได้ทำงานกับออฟวะอะไรเงี้ยเพราะพอคิดไปคิดมาคิดถึงมุมใกล้ตัวว่าแบบแต่ว่าเราก็ดีนะที่แบบทำงานแล้วแบบ feel แบบสมมติอะวันนี้แบบ ไม่พร้อมอันนี้นี้คือฉันก็จะรู้ว่าเออเธอก็จะมีอันนี้แบบมาเสริมให้หรือเงี้ยมาเติมให้หรืออะไรเงี้ยเออรู้สึกว่า เออมันก็ เขาเรียกว่าคือมองไปดูรอบตัวมันก็แบบไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายๆว่าจะแบบได้มีใครที่ทำงานด้วยกันตลอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็เป็นเรื่องที่ดีในชีวิตครับผม แล้วก็เออนั่นแหละก็อวยพรเตก็ขอให้มีความสุข อยู่เล่าเรื่องเฉย อยู่เล่าเรื่องเฉยได้ความไหมไม่ได้ ไม่ได้ใจความโอเคงั้นก็เข้าเรื่องเลยก็คือ อวยพรเนาะ อวยพรก็มีทุกอย่างแล้วนะครับก็ขอให้มีความ
ชอบมากมีคนอยู่ข้างหลัง
อันนี้ไม่ได้ ก็ขอให้เตมีความสุขมากๆครับผมก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ มีเรื่องเดียวที่อยากจะเตือนไว้ก็คือหมายถึงว่าอย่าเป็นคนคิดที่คือเป็นคนคิดเยอะดีแล้วแต่ว่าอย่าคิดเยอะในทุกๆเรื่องคือบางเรื่องก็คือแบบปล่อยวางบ้างปล่อยให้มันผ่านไปบ้างรู้เลยว่าพยายามทำแล้วแต่ก็ พยายามทำต่อไปนะครับผมขอให้มีความสุขในทุกๆวัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมาก ก็เอาสั้นๆเมื่อกี้พูดยาวแล้วก็ขอบคุณนี่แหละที่แบบเหมือนแบบจริงๆแล้วเหมือนมันจะ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรดีอะแนวการใช้ชีวิตแนวความคิดทุกอย่างมันเหมือนจะแบบ ยากมากทำงานด้วยกันได้แต่ว่าโอ้โหนี่คือกี่ปีแล้วว่าแบบ
เจน2003
คือแบบประมาณ10 ปีทำงานด้วยกันมันเลยทำให้แบบเวลาตรงนี้มันคือเวลาที่คนแบบสองคนที่จะแบบเขาเรียกว่ามันต้องคอยปรับตัวเพื่อเพราะมันต้องทำงานด้วยกันอะ
อืม
มันปรับตัวจนคนที่มันแบบเข้ากันไม่ได้สักทุกอย่างอะมันกลายว่าตอนนี้เป็นทำงานที่แบบมันเป็นแบบ safe zone กันอะไรกันได้แล้วก็ขอให้โตด้วยกันไปอีกเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
และนี่คือแขกรับเชิญนะคะของพี่เตคนสุดท้ายในวันนี้ขอเสียงให้พี่นิวด้วยค่ะ ถ่ายรูปคู่กันสักหน่อยได้ไหมคะ ตากล้องคะรบกวนนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับมีสมาชิกที่ติดลิฟต์ด้วยกันมาอยู่แถวๆนี้
ใช่
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ฝากไมค์ไหมคะฝากไมค์ไหม ได้เลยค่ะขอบคุณพี่นิวมากๆ
เอ
ครับ
เลยค่ะ
คร
ขอบคุณคัรับ
บ อ่า
ครบ
ครับ
แขกรับเชิญในวันนี้ปีนี้